สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญสิบบาท หนึ่งเหรียญนะพี่น้องอ่าวันนี้เรามาพบกันที่หนึ่งเหรียญชนิดราคาสิบบาทซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทรุ่นเก่านั่นเองนะครับที่หลายๆท่านนั้นมีการเก็บสะสมกัน และก็มีการซื้อขายมีการใช้ในการเก็งกำไรต่างๆก็ดี นะครับเหรียญเหรียญนี้จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับนักสะสมหรือว่าสำหรับนักเก็งกำไรหลายๆท่านก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องกษาปณ์เมืองสยามด้วยนะครับ วันนี้กษาปณ์จะนำเอาข้อมูลต่างๆเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านให้ได้รับข้อมูลสำหรับเหรียญชนิดราคาสิบบาทวันนี้เราไปรับข้อมูลพร้อมๆกับ กษาปณ์เมืองสยามได้เลยนะครับ เหรียญสิบบาทเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญสิบบาทภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุย บริเวณขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดชอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่เก้าพี่น้องจะเห็นได้ถึงความสวยงามไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆวงขอบไม่ว่าจะเป็นวงขอบทองเหลืองนะครับเป็นอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับทองเหลืองหรือว่าขอบนิกเกิลต่างๆนะครับเขาอาจจะมีจุดเด่นอาจจะมี ในลักษณะที่มีความสวยงามที่แตกต่างระหว่างเหรียญสิบบาทรุ่นเก่ากับเหรียญสิบบาทรุ่นใหม่นะครับซึ่งเหรียญสิบนั้นผลิตขึ้นมาเพื่อทดแทนใช้นะครับการใช้งานของธนบัตรชนิดราคาสิบบาทที่ได้ถูกยกเลิกเอาไปตั้งแต่ ปีสามศูนย์สามหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องซึ่ง เหรียญสิบบาทนี้ก็มีการผลิตขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็คือลักษณะแบบที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญพระเศียรเล็กที่มีความโดดเด่นและความสวยงาม ส่วนวงขอบนะพี่น้องพี่น้องจะเห็นได้ว่าเหรียญปีพศนี้วงขอบนั้นยังถือได้ว่าสมบูรณ์นะครับถึงแม้ว่าจะมีรอยตกกระแทกบุบเพียงเล็กๆน้อยๆแต่เขาก็ยังคง ความสมบูรณ์นะครับพี่น้องพี่น้องดูนะครับความคมของวงขอบต่างๆนะถือได้ว่าคมนะพี่น้องอาจจะมีเพียงแค่รอยจุดบุบเล็กๆน้อยๆเป็นบางจุดเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านหลังนะพี่น้อง ด้านหลังนี้ พี่น้องจะเห็นมองเห็นถึงความสวยงามนะครับ สังเกตดูนะพี่น้องสังเกตดูอ่าลวดลายของพระปรางนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับพี่น้อง ลวดลายของพระปรางนั้นถือได้ว่ายังสมบูรณ์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะขยายให้พี่น้องดูนะครับ ว่าเขามีความสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้อง การสึกหรอต่างๆนั้นมีมากนะครับ ลวดลายที่มันเป็นรอยขยึกขยักเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาจะเป็นรอยบุบเยินที่ใหญ่นะครับอ่าแล้วก็ทำให้ลวดลายของเขานั้นไม่ชัดเจนนะครับ ลบเลือนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ยังถือได้ว่าสวยงามนะครับ พี่น้องมองเห็นอะไรหรือเปล่า พี่น้องมองเห็นอะไรไหมสังเกตดูสังเกตดูคงจะไม่มีนกนะนะพี่น้องไม่มีอ่านกพิลงพิราบเนาะ <laughs> นะครับอ่าก็นะครับเหรียญนี้นะครับสังเกตดูนะครับ ถือได้ว่าสวยงามนะพี่น้องอ่าที่ กษาปณ์เมืองสยามนะครับ ให้พี่น้องสังเกตคือสังเกตลวดลายของเขานะครับ พี่น้องดูนะครับ นี่ตามรอยเล็กๆแบบนี้นะครับ เขายังคงสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนความผิดปกตินะพี่น้อง ความผิดปกติเหรียญชนิดราคา สิบ บาทเราด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะมีความผิดปกติเยอะที่สุดนะครับ เท่าที่เรามีข้อมูลมานะครับ นั่นก็คือเหรียญเรือนั่นเองหรือว่าเหรียญเนื้อเกินนะพี่น้อง ส่วนเหรียญนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง ก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพที่สมบูรณ์และสวยงามพอได้เลยทีเดียวนะครับ สังเกตดูนะครับพี่น้อง ความสวยงามนะครับ ความสวยงามนั้นก็ยังคงความสมบูรณ์ให้เราได้เห็นนะครับ ถึงแม้ว่าตัวอักษรต่างๆนั้นจะโดนกดทับแตกนะครับอ่าตัวนี้ก็ยังคง อ่าความสวยงามให้เราได้เห็นถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังถือได้ว่าสมบูรณ์นะครับเหรียญนี้ ส่วนเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะพี่น้อง อ่าก็ผลิตออกมาในปีพศที่ สิบห้า เลยทีเดียวนะครับอ่าเป็นปีพศที่ สิบห้า ลำดับที่ สิบห้า นะครับของการผลิตเหรียญชนิดราคา สิบ บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเขาหรือว่าไดมิเตอร์อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม จำนวนการผลิตนะครับปี สี่ห้า นี้ผลิตออกมา หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญด้วยกันนะครับ ส่วนเหรียญ ยู เอ็น ซี นะพี่น้องขอบอกได้เลยว่าเหรียญปีพศนี้เกินคาดนะครับ เหรียญปีนี้เกินคาด ถึงแม้ ยู เอ็น ซี เขาจะประเมินเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่การซื้อขายในตลาดนักสะสมโดยทั่วไประดับ ยู เอ็น ซี มีราคาถึง สองร้อย สามร้อย บาทนะครับ เออ ตามหน้าเว็บเพจเว็บไซต์พี่น้องสามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ มีการซื้อขายกันถึง สองร้อย สามร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเว็บไซต์บางเว็บไซต์ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งร้อย อยสี่สิบ บาท ถึง หนึ่งร้อย หกสิบ บาทนะพี่น้อง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ส่วนตามตลาดนักสะสมของเรานะครับ ตามเว็บเพจต่างๆของนักสะสมเรานั้น การซื้อขายนะครับก็มีเหมือนกันนะพี่น้องยังมีให้เราได้เห็นเหมือนกัน ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ การซื้อขายของแต่ละคนนั่นเอง สภาพเหรียญนะครับอย่างที่บอกนะครับ สภาพเหรียญเป็นอันดับหนึ่งปีพศการผลิตและการประเมินนะครับ นั่นคือ วิธีการต่างๆนะครับ มาตรฐานต่างๆ ส่วน มาตรฐานการซื้อขายเหรียญกษาปณ์นั้นยังไม่มีมาตรฐานนะครับ มีเพียงแค่การประเมิน ยู เอ็น ซี เอาไว้ให้ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ส่วนการซื้อขายขึ้นอยู่กับคนสองคนนะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับคนซื้อกับคนขายเท่านั้นเอง ว่าจะตกลงกันซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่ สภาพแบบนี้ได้ราคาเท่าไหร่นะครับพี่น้อง ถึงอย่างไรก็ดี ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท หกสิบ บาท ก็ยังดี มีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวนะครับ อนาคตข้างหน้าเหรียญปีสี่ห้านี้ ที่มีสภาพที่สวยงาม เป็นเหรียญที่มีอนาคตที่สดใสนะครับ ราคาก้าวกระโดดขึ้นมาจาก ปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาถึงปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับ ปรับขึ้นราคาการซื้อขายตามหน้าเว็บเพจเว็บไซต์นั้น เกือบหนึ่งร้อยบาทนะพี่น้อง เกือบหนึ่งร้อยบาท นั่นแหละคือสัญญาณที่ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับพี่น้อง เป็นสัญญาณที่ดี ในอนาคตข้างหน้าไม่แน่ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย เหรียญพวกนี้จะมีราคาที่สูง ไม่แน่เหมือนกัน อาจจะมีเพียงราคาหน้าเหรียญก็เป็นได้ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าเหรียญพวกนี้จะมีราคาสูงต่ำขนาดไหน มันก็อาจจะเป็นไปได้ในราคา หนึ่งร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งแสน บาท ในแต่ละรุ่นแต่ละปีพศ ในโอกาสข้างหน้านะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะอีกนานเท่าไหร่นะพี่น้อง ก็ปล่อยให้ ระยะเวลาพิสูจน์ตัวของเขาเองนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้ากษาปณ์เมืองสยาม ขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้พบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ